สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ขอนำเสนอกับข่าวที่ว่าแอฟและสงกรานต์ตอบไม่ตรงกันชาวเน็ตแอบสงสัยในคำตอบเรื่องของน้องปีใหม่ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับมาฟังกันกับข่าวนี้เลยนะครับเนาะกับข่าวที่ว่าแอฟกับสงกรานต์เนี่ยตอบไม่ตรงกันชาวเน็ตแอบสงสัยในคำตอบเรื่องน้องปีใหม่ครับผม ก็เป็นข่าวนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ของsanook.com นะครับซึ่งลิงก์ข่าวผมจะทิ้งไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนะครับผม มาฟังกันครับว่าเนื้อหาเป็นไงเนาะ สำหรับการทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของสงกรานต์ เตชะณรงค์กับอดีตภรรยาแอฟ ทักษอรที่ต่างรักลูกสาวเหมือนกันซึ่งแน่นอนว่าเวลาส่วนใหญ่ของน้องปีใหม่ก็จะอยู่กับแม่แอฟที่เป็นคนคอยดูแลลูกสาวทุกอย่างมาตั้งแต่แรก และช่วงที่พ่อสงกรานต์ว่างก็จะหาเวลามาเจอน้องปีใหม่ซึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถามสงกรานต์ว่าทำไมไม่พาน้องปีใหม่ไปร้านกาแฟที่เขาใหญ่เพราะว่าไม่เห็นน้องปีใหม่เลยสงกรานต์ก็ตอบว่าไปตลอดครับแต่ไม่ได้ถ่ายรูป แต่ล่าสุดนะครับเมื่อแอฟ ทักษอรมาออกงานอีเวนต์และได้ให้สัมภาษณ์ครับในเรื่องนี้ว่าสงกรานต์เนี่ยยังมารับลูกปกติ อาทิตย์ละครั้ง แต่เป็นบ้านที่กรุงเทพไม่ใช่เขาใหญ่ซึ่งแอฟได้บอกไว้ส่วนหนึ่งของคำถามที่ว่าส่วนใหญ่จะพาไปเขาใหญ่หรือสงกรานต์พาลูกไปที่ไหนอันนี้นะครับคือเป็นคำถามที่ผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าส่วนใหญ่จะพาไปเขาใหญ่หรือว่าสงกรานต์พาลูกไปที่ไหนนะครับคุณแอฟก็ได้ตอบว่าอ๋อไม่เคยค่ะไม่เคยไปเขาใหญ่หลายคนอาจเข้าใจว่าบ้านคุณสงกรานต์อยู่เขาใหญ่แต่จริงๆคนสงกรานต์ทำธุรกิจที่เขาใหญ่บ้านอยู่ที่กรุงเทพค่ะเราอยู่กันด้วยซ้ำขออภัยครับเราอยู่ใกล้กันด้วยซ้ำซอยตรงข้ามกันเลยค่ะเคยขอกันแล้วค่ะว่าถ้าจะไปเขาใหญ่ต้องขอแอฟก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเดินทางไปต่างจังหวัด เลยต้องมีการตกลงกันอยู่แล้วค่ะว่าต้องคุยกันก่อนนะว่าจะพาไปจริงๆตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะก็สะดวกดีอยู่ที่กรุงเทพมารับกันง่ายบ้านก็ใกล้กันคุณปู่คุณย่าก็อยู่กรุงเทพ ประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็ได้บอกว่าชาวเน็ตถึงกับสงสัยว่ายังไงเพราะเหมือนกับแอฟและสงกรานต์จะตอบไม่ตรงกันหรือว่าคุณพ่อจะแอบพาลูกสาวไปเขาใหญ่ก็ไม่รู้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองเพื่อนๆลองดูนี่นะ นี่ครับก็เป็นที่ผมนะครับนักข่าวอินดี้คนนี้อ่านมาจากตรงนี้นะครับผม แล้วท่านผู้ชมล่ะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงครับว่าตอบไม่ตรงกันหรือว่า อาจจะมีบางคนเข้าใจผิดหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับผมเนาะ ลองพูดกันมาดูนะครับเพราะว่านี่ครับคุณแอฟก็ได้บอกว่าหลายคนเข้าใจว่าบ้านคนสงกรานต์อยู่เขาใหญ่นะฮะอาจจะแบบเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่านะลองพิจารณากันดูนะครับสุดท้ายนี้ครับผมนักข่าวอินดี้ก็ขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้พวกท่านได้รับชมกันอีกวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ นะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับมีอะไรจะฝากจะติเตียนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะนักข่าวอินดี้คนนี้พร้อมปรับปรุงเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอย่างเต็มอรรถรสวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ